มื้อเที่ยงแบบนี้นะคะเบนอยากพาคุณผู้ชมทุกท่านวับไปอร่อยกับตำนานก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเด็ดเจ้าดังย่านคลองเตยกับร้านนี้เลยค่ะเฮ้งชุนเส็งโอ้โห หอมกลิ่นน้ำซุปตั้งแต่หน้าร้านเลยอะต้องบอกเลยนะคะว่าร้านที่เราอยู่ตอนนี้นะคะเปิดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าค่ะแต่ถ้าย้อนไปถึงรุ่นแรกจริงๆเนี่ยจะเปิดมาตั้งแต่รุ่นอากงเลยนะคะส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นรวมๆแล้วเนี่ยเปิดมามากกว่าเจ็ดสิบปีอีกบรรยากาศร้านแบบสบายๆเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความดั้งเดิมแล้วตอนนี้ท้องของเบนก็เริ่มร้องแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่ามาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าน่าทานมากๆเลยนะคะแล้วที่อยู่ที่นี่เนาะข้างหน้าเราเลยเป็นเมนูยอดฮิตเลยค่ะนั่นก็คือเกาเหลาเนื้อหม้อไฟนั่นเองค่ะน้ำซุปหอมมากที่ตั้งอยู่ข้างหน้านี่คือแบบโอ้โหกลิ่นหอมสุดๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเนื้ออยากจะสั่งเพิ่มจัดไปเลยค่ะเต็มๆนี่มีทั้งเครื่องในนะคะลูกชิ้นนะแล้วก็มีเนื้อน่องลายด้วยค่ะนี่เรามีแบบนี้ด้วยนะเส้นหมี่แล้วก็มีบะหมี่มาด้วยนะคะเอาไว้ทานด้วยกัน อื้อหือ อร่อยมากที่เด็ดของเขาเลยก็คือน้ำซุปค่ะเรามาชิมกันค่ะ โอ้โห หอมแบบไม่ต้องปรุงเลยอ่ะคุณผู้ชมค่ะ อืม สุดๆถ้าใครเป็นสายเนื้อ ต้องไม่พลาดเลยนะคะที่นี่อร่อยทุกอย่างฟินทุกเมนูเลยค่ะสำหรับใครที่ไม่ทานเนื้อนะคะที่นี่ก็ยังมีหมูให้ทานด้วยนะคะเป็นหมูตุ๋นอร่อยเหมือนกันแน่นอนเลยค่ะเราขอบอกอีกทีนึงนะคะร้านเฮ้งชุนเส็งนะคะอยู่ที่ถนนสุนทรโกษาย่านคลองเตยนี่เองค่ะเปิดทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งเสาร์อาทิตย์นะคะเปิด เจ็ดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นค่ะมาตามรอยกินอร่อยฟินกันแบบนี้ได้เลยนะคะเห็นเป็นกินเยอะแบบนี้จริงๆจะบอกว่ากินได้อีกนะคะกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานถูกไหมอุ้ย ขออนุญาต search หาร้านขนมแป๊บ
อันนี้ก็น่ากินน่ะ อันนี้ก็น่ากินฉันกินได้อีกเยอะนะเนี่ย อันนี้ก็อยากกินน่ะไปแล้ว ได้อีกฉันกินได้อีก
ว้ายยังอยู่เหรอคะไปก่อนนะคะทุกคน